สวัสดีครับนี่ ได้ ประมาณสองอาทิตย์นี่ครับ ปลูกไว้ ครับ ตอนนี้คืออ่า ตอนนั้นนะครับน้อยๆนะครับ ตอนนี้มันกำลังสินี่ครับ นี่กำลังสิเดินไปเดินไปนะครับ ในเวลาเดือนกว่านะครับ นะครับนะ แดงแดงติดแดงแดง อันนี้ <coughs> นำเอาปุ๋ย ปุ๋ยพ่นนะครับ ปุ๋ยพ่นที่ หนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้านนำมาให้เพิ่นทดลองใส่นะครับ ตอนนี้บ่ทันได้ขายเลยครับ ให้ทดลองใส่อยู่นะกำลังมันกำลัง ต้องดึงเคลียร์ให้มันเดินไปทางเดียวนะครับ ให้มันไปจะเคลียร์เลยอย่างละเคลียร์ อย่างละเส้นละเส้นเอาให้มันบ่ไปก็ทับไว้ลมมันแห้งนะครับ นะครับ ตอนนี้คือได้เดือนเดือนกว่า อีกอีกประมาณเดือนกว่าก็เก็บผลผลิตแล้วครับ คราวเดียวเด้ครับบ่แม่นว่าสิปลูกเป็นปีเป็นชาติ ครับ อู้น ลูกน้องครับผมลูกน้องผู้เฮ็ด
ครับพอออกดอกก็จะได้จิ้มดอกนะครับ เอาดอก เอาดอกเอาหน่วยที่สองนะครับ จิ้มจิ้มอันเดียวนะครับ จิ้มอันเดียว จิ้มหน่วยที่สองหรือว่าหน่วยแรกก็ได้ แต่ว่าเบิ่งหน่วยที่มันสมบูรณ์นะครับก็เอาหน่วยที่บ่เอาถิ้มตัดถิ้มนะครับ เอาไว้เครือละหน่วยครับ
ครับอ่าหลังจากที่ประคบประหงมกันมาอยู่สามเดือนกว่าๆนะครับสามเดือนกว่าๆสามเดือนกว่าๆก็ได้ มาเก็บบักอึนะครับ เพราะว่าเก็บมื้อนี้
เขียนไว้ความได้เด้
มื้ออื่นเพิ่นก็สิมาเอานะครับ นี่คือ
อ๋อ
อ่าเป็นการเก็บบักอึหรือฟักทองนะครับฟักทอง อ่าฟักทองสายพันธุ์ของมันก็สิมีเป็นเฉพาะสายพันธุ์อันนี้นะครับ ที่เพิ่นที่ที่เพิ่นต้องซื้อนะครับ ครับอ่าเมล็ดฟักทองที่เราต้องใช้ก็คือ ฟักฟักทองอำไพสี่สองหกนะครับ <coughs> เพราะว่าช่วงระยะสามเดือนกว่าๆนี่ บ่บ่ถึงสี่เดือนนะครับสามเดือนกว่าๆก็คือผลผลิตมันก็จะออก แล้วก็ฟักทองก็สิอยู่ใน เกณฑ์ที่ เนื้อแน่น มันนะครับ อ่าเป็น ฟักทองที่ตลาดต้องการนะครับ อำไพสี่สองหกนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ตอนนี้คือการเก็บซอยกันเก็บนะครับ เป็นกลุ่ม ผู้ที่มาเก็บอยู่นี่มีสวนกันทุกคนนะครับเนี่ยบ่ได้มารับจ้างนะครับ มีสวนมะอือกันทุกคนทุกคนปลูกผู้ละ ไร่ผู้ละ สองไร่นะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาของผู้ที่สามารถที่สิปลูกได้นะครับ หรือว่าทุนนะครับ ทุนที่ในการปลูก เรื่องน้ำน้ำเราก็ต้องใช้สายหยดเด้ครับบ่แม่นว่าสิปลูกแบบธรรมชาติเดะ
จาน เอาไว้นั่นมาหยัง
ใช้สายน้ำหยดนะครับ สายน้ำหยด แล้วก็ปลูก วางแนววางแนวให้แล้วก็มีช่องเดินช่องกลางนี่คือช่องเดิน นี่เป็น ตามที่เริ่มเริ่มแรกนะครับ
สรุปแล้วว่ามันแค่บ่
ในการลักษณะจั่งซั้นนะครับ ครับหลังจากเก็บมื้อนี้แล้วมื้ออื่นเช้าเพิ่นก็สิมาเอานะครับจากทีมงาน
สำหรับ
นำบักอึนะครับบริษัทหรือว่าโรงงานเพิ่นสิขึ้นมารับ
ของอ่อนไปศึกษาจังไร
เอาไปลงไปตลาดไทหรือว่าไปตลาดใดก็อยู่กับเพิ่นนะครับเพราะว่า
ปาทุ มีแต่ตกแก่บักอื้อตัวนี้ไหม
โซนทาง
ใกล้สิเป็นอัน
อ่าชนบทเราก็มีหน้าที่ปลูก
เป็นซอคือจังอัน
เพื่อป้อน
ได้สายบ่สุคนล่ะตัวเนี่ย
นะครับ ทีมงานที่มันมารับบักอึไปส่ง ท้องตลาดนะครับ
ขาดทุนอีหยังอีก ประมาณจากโลซ้ำเนี่ย
บ่ทันได้ขายเจ้าฮู้ได้เจ้าฮู้ได้ยังไงว่าเจ้าขาด
อืม
เจ้าบ่ทันได้ขายอ่ะ
สองไร่ก็สิได้หลายอยู่นั่นล่ะ ไปแต่ใส่ปุ๋ยคือเพิ่น
นี่ของยายคือตาล
อันนี้สองอาทิตย์มันสิบ่ได้ง่ายกว่านี้เด้
นี่แต่มันสีแดงขายบ่ออกล่ะ
แดงแบบใด
แดงเหลือง
อ๋อ เขาก็เอาสเปรย์มาพ่นไว้ตัว ใส่หัวเนี่ยตัว
เขาว่าอยากเอาเดมันไปข้างร้านเขาโดนไปมันแดง
เฮ้ยเขาส่งไปพุ่นเด้ล่ะ
บ่บ่ต้องไปใส่กับตามไปข้างร้านนี่ใส่เขาก็โทรมาว่า
เขาอันยามมื้อแลงเขาก็เซากินข้าวยามมื้อเช้าเขาก็มายิงกันอยู่อยู่ยูเครนกินบักเอ๋อเขาเลยนะสิสู้กันอยู่ สู้กัน จาน มึงเฮ็ดหยัง ตะกี้คือบ่เก็บอันเพิ่นมาเก็บบักเอ๋อยังต้องไปเฮ็ดเวียกเจ้าของเอา ถ่ายทอดสดเด้น่ะ ออกช่อง YouTube เบิ่งได้ทั่วโลกพุ่นเด้น่ะ รถก็สิแล่นกวมนี่ตัวก็ใส่กลางก็สิพอดีตัว
ข้างในเขาเอามือไปคว้างรถแล่นนี่มันจังบ่ดินลมนะ
เนาะ
เออ มันก็ต้องวางมือจังซั่นให้รถแล่นคว้างกลาง
เอ้า
แล่นกวมได้อยู่แล้วน่ะ
ก็ยังว่าขึ้นว่างกันคือเห็นข้างล่างสินี่ โอ้ยนี่แต่คนมาเบรกนี่
สวัสดีครับมื้อนี้คือมื้อเก็บบักอึนะครับ ทีมงานมาเก็บบักอึ นะครับ หน่วยใหญ่ๆอยู่เนาะ
อันนี้ของนี่ทดทดลองเนี่ยนะเนี่ย บ่ผ่านหรอกบ่ผ่าน
น้องหนีวะเนี่ย บ่แม่นว่าน่ะ กำกำไรบ่มียอดอันบ่ได้ป๋องขี่รถไปนู่นนั่นนู่นนี่นี่นี่กำไรไปนำตัว
ไม่กันปันกันได้หลายก็